มีปัญหากันไหมคะ เล่นกับน้องหมา หยอกกับน้องหมา แต่กลิ่นเหม็นมาจากไหน กลิ่นเหม็นไม่ได้มีแค่ในปากคนนะคะ คุณแม่จ๋ากลิ่นปากน้องหมาก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ไปสังเกตดูค่ะแม่ ถ้าน้องหมามีคราบหินปูนแล้วก็ปากเหม็น แต่กินอาหารดีเกิดขึ้นได้ บางคนบอกวิทำไงดีต้องแปรงฟัน ไม่สะดวกแปรงฟันจะใช้อะไรแทนดี ไปซื้อครั้นจะไปซื้อแบบสติ๊กก็โอ้ยไม่ย่อย เห็นมีข่าวติดคอตายคุณแม่ ง่ายๆค่ะ นี่เลยคุณแม่จ๋าโครงไก่ทั้งตัวหรือว่าเป็น ขาหมูที่ไว้ต้มน้ำซุปหรือเป็นขาวัวพวกนี้นะคะ สดๆแบบนี้ล้างให้สะอาดคุณแม่ แล้วให้น้องหมาแทะเป็นการขัดฟันไปในตัวนะคะ ช่วยดับกลิ่นปาก ช่วยลดคราบหินปูนทำให้น้องหมาสุขภาพฟันดีไม่เกิดฟันผุได้ค่ะแม่นี่นะ เราก็ให้แทะแบบนี้เลยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เลือกซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยคุณแม่ ให้แทะได้ทุกช่วงวัยนะคะ ยิ่งน้องหมาแก่ๆเนี่ยฟันเหลืองปากเหม็นเพราะนอนอย่างเดียวขี้เกียจพูดน้ำลายบูดคุณแม่แทะได้เลยค่ะเอาลูกนี่แบบนี้อุ้ยแล้วกินของดิบมันจะเป็นพยาธิไหมมันจะติดคอไหมน้องหมาสามารถที่จะย่อยกระดูกดิบๆแบบนี้ได้เองขับถ่ายได้ง่ายจ้ะแม่อ่ะกินเข้าไปจ้ะลูกจ๋านี่นะ เอาแบ่งกันแบ่งกันนะคะ อู้สุขภาพฟันดีกินปากหอมค่ะ เวลาเราเอาไปเล่นเราเอาไปดมนะคะ จะได้สดชื่นทั้งวัน นี่เคี้ยวไปเลยจ้ะแม่โยนให้ แล้วก็การได้แทะกระดูกแบบนี้นะคะ เป็นการผ่อนคลายเป็นการคลายเครียดไปในตัว แบบบางคนบอกอุ้ยหน้าฝนตกไม่มีเวลาวิ่งเล่นทำยังไงน้องหมาจะไม่เครียดกระดูกค่ะแม่ โยนให้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะแม่ แต่ได้ผลจริงจังมากจัดจวดจ้ะแม่